สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกลุ่มสองนะคะ งานบทบาทสมมุติค่ะ วัยทารก วัยก่อนเรียนและวัยเรียนค่ะ
ดิฉันนางสาวศิริรัตน์สุราชา รับบทเป็นเด็กวัยเรียนที่ไม่ปกติชื่อน้องเนยอายุ 9 ปีเป็นแฝดน้องค่ะ
ดิฉันนางสาวชนิมาประมาณรับบทเป็นเด็กวัยเรียนชื่อน้องลุย เป็นแฝดพี่อายุ 9 ปี เป็นเด็กปกติค่ะ
ดิฉันนางสาวธิดาสายประชาศรีรับบทเป็นน้องค่ะ
ดิฉันนางสาว Sirithanya รับบทเป็นแม่ของฝาแฝดค่ะ
ดิฉันนางสาวรัศนานีสนาเพียรสิริบุตรรับบทเป็นครูอนุบาลค่ะ
ดิฉันนางสาวณนิชา พิสุทธิ์วัฒน์รับบทเป็นน้องพลอยเด็กไม่ปกติค่ะ
ดิฉันนางสาวปิยพรสตรีเดชรับบทเป็นน้องแม็กเด็กไม่ปกติค่ะ
ดิฉันนางสาวจรีนงพงศ์ รับบทเป็นต้นกล้าปกติค่ะ
ดิฉันนางสาวนฤพรสุขสวัสดิ์วงกตรับบทเป็นคุณแม่วัยทารกค่ะ
ดิฉันนางสาวนภัสสรสินชาวรับบทเป็นคุณแม่น้องแม็ก
น้องไมลูกมากินนมได้แล้วนะ น้องไมรู้ไหม น้องไมกินนมเยอะมากทำให้ น้ำหนักตามเกณฑ์เลยนะ เป็นคนที่ยิ้มเก่งและสามารถเคลื่อนไหวได้ปกติเลย โอ้โอ้โอ้ หนูรู้ไหมหนูไม่ยอมกินนมทำให้น้ำหนักของหนูอะ น้อยมากไม่ถึงเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้เลยนะ แต่เอ๋ลูกทั้งสองคนน่ารักจังเลย น้องใหม่ยิ้มให้แม่ น่ารักมาก น้องแม็กยิ้มให้แม่หน่อยนะ น้องแม็กไม่ยิ้มให้แม่เลย น้องไม้เก่งมากเลยลูก หนูสามารถที่จะเล่นของหลากสีได้ด้วยนะ น้องแม็กสนใจแม่หน่อย แม่เรียกน้องแม็กไม่หันมาเลย น้องแม็ก น้องไม้น่ารักจังเลยยิ้มให้คุณป้ากับคุณแม่ด้วย
น่ารักจังเลยเด็กคนนี้ยิ้มให้ป้าด้วย น้องแม็กนี่สิไม่ยิ้มให้ป้าเลยไม่สนใจคนรอบข้างเลย
ใช่ค่ะน้องแม็กเป็นคนที่ไม่ค่อย สนใจคนแปลกหน้าเลยค่ะรู้สึกเหมือนจะชอบอยู่คนเดียวและเก็บตัวอยู่ตลอดเลย
อย่างนี้เราควรพาไปพบแพทย์ดีไหม
ฉันก็อยากจะปรึกษาคุณหมอเหมือนกันนะคะว่าผิดปกติด้านไหนหรือเปล่า
เดี๋ยวนี่ดอก
ฉากที่หนึ่งเช้าวันใหม่ในห้องเรียน
ทุกคนทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พร้อมเรียนกันแล้วหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
ก่อนอื่นนะคะครูก็จะมาตรวจสุขภาพก่อนเนาะว่าใครยังไม่ได้ล้างมือคะ
ผมล้างแล้วครับด้วยสบู่ด้วยครับ
เก่งมากน้องต้นกล้า
ไม่ หนูไม่อยากล้างมือ หนูไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น หนูเหนื่อย
ไม่เป็นไรนะหนูพลอยครูขอจับหน้าผากหน่อยนะ เออหนูตัวร้อนนะเดี๋ยวครูจะโทรหาคุณแม่ให้มารับเนาะช่วงนี้หนูไม่ค่อยสบายบ่อยเนาะเดี๋ยวครูจะให้คุณแม่มารับนะ
ฉากที่สอง จับคู่ภาพคำศัพท์
เด็กๆวันนี้ครูก็จะมาเอาคำศัพท์ในนี้เนาะให้หนูทำนะว่าคำไหนถูกหรือผิดคือถ้าสมมติว่าหนูทำตรงนี้ใช่ไหมสมมติว่าปลามันตรงกับอันนี้หนูก็โยงมาทางนี้นะ เข้าใจกันทุกคนไหมเด็กๆโอเคนะเดี๋ยวครูจะให้หนูทำนะ
เข้าใจครับ
หนูต้นกล้าลองทำก่อนนะ เก่งมาก แม่หนูลองทำอันนี้ก่อนนะ ผิดนะแม็กเดี๋ยวอันนี้นะครูจะช่วยบอกให้หนูอีกครั้งนะคือหนูจะทำที่เป็นผีเสื้อใช่ไหม งั้นออกอันนี้นะหนูต้องโยนไปทางนี้อันนี้เป็นผีเสื้อแล้วมาตรงที่ ต้นไม้มันผิดนะหนูลองทำอีกครั้ง เก่งมาก
ฉากที่สามเล่นบทบาทสมมุติในมุมบ้าน
ผมเป็นหมอพลอยเป็นพยาบาลนะ
โอเค เดี๋ยวขอวัดไข้เลยนะ
โอเค
แม็กหนูอยากเล่นกับครูไหม
มา
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวหนูเป็นหมอนะเดี๋ยวมารักษาครูนะ
ได้ค่ะ
เก่งมากแม็กเดี๋ยวหนูค่อยปรับตัวเข้าไปเนาะ เก่งมากลูก
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะคุณแม่
พอดีแม่เป็นห่วงน้องแม็กค่ะแกจริงๆแกเป็นคนที่บ้านแกจะเป็นคนพูดช้าแล้วก็ไม่ค่อยเล่นตัวอักษรสักเท่าไหร่
ขอบคุณนะคะคุณแม่ที่ได้มาบอกให้กับครูนะเดี๋ยวครูก็จะประเมินพฤติกรรมของน้องแม็กนะเดี๋ยวครูจะแนะนำให้ไปพบผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาการนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไม่รู้มากินข้าวแล้วแม่ทำกับข้าวไว้ให้แล้ว
ว้าวขอบคุณค่ะแม่หนูช่วยแม่เตรียมตัวนะคะ
ได้เลยค่ะวันนี้มีแต่กับข้าวที่ลูกชอบกินเลยนะ
ขอบคุณค่ะแม่
แม่ กระเป๋าที่หนูฝากแม่เก็บไว้เมื่อวานแม่เอาไว้ไหน หนูไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว ใจเย็นๆก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่ช่วยหา รู้วันนี้เรียนเป็นยังไงบ้างลูก
วันนี้หนูครูให้หนูทำวันนี้ครูให้หนูเป็นหัวหน้ากลุ่มค่ะแม่แล้วหนูก็แบ่งงานกับเพื่อนได้หมดเลยหนูรู้สึกสนุกมากเลยค่ะแม่
ว้าวลูกเก่งมากเลยแม่ภูมิใจในตัวหนูนะเมย์เป็นไงบ้างลูกวันนี้เรียน
วันนี้คุณครูให้หนูเรียงความแต่หนูไม่ทำ หนูนั่งเล่นเฉยๆ แล้วหนูก็ลืมเอา งานและสมุดกลับมาบ้านด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรนะลูกแม่รู้ว่ามันยากลูกอาจจะเป็นแบบนี้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่อาจจะลองปรึกษาหมอออนไลน์นะแม่จะหาวิธีจัดการเองลูก
ไม่เรียนนะ
สวัสดีค่ะคุณหมอคุณหมอคะพอดีดิฉันมีเรื่องจะปรึกษาค่ะพอดีว่าลูกของดิฉันนะคะมีปัญหาเรื่องสมาธิแล้วก็อารมณ์มากๆเลยค่ะตอนเช้าเขาหงุดหงิดง่ายพออยู่ห้องเรียนเขาก็ไม่ค่อยมีสมาธิบางทีครูก็ต้องให้เขาแยกนั่งกับเพื่อนนะคะ
คุณแม่ทำได้ดีมากค่ะให้การสนับสนุนไม่ตำหนิเด็กสมาธิสั้นต้องการความเข้าใจไม่ใช้การดุจัดการสิ่งแวดล้อมให้เหมาะเช่นนั่งแยกจากสิ่งรบกวน การให้ภาพหรือกิจกรรมสั้นๆจะช่วยได้ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าลูกเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งล่ะคะเพราะว่าเขาเห็นพี่ของเขาอะค่ะเรียนเก่งทำกิจกรรมได้เยอะบางทีเขาก็พูดว่าทำไมหนูทำไม่ได้เหมือนพี่
นั่นเป็นจุดสำคัญเลยค่ะเน้นให้เขารู้ว่าคุณค่าไม่ได้อยู่ที่คะแนนแต่เป็นเรื่องความพยายามให้ชมอย่าเปรียบเทียบกับพี่
ขอบคุณมากๆนะคะคุณหมออย่างน้อยแม่ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้น
ดิฉันแนะนำให้คุณแม่พาลูกไปประเมินอย่างเป็นทางการจากคุณหมอและเริ่มกิจกรรมฝึกสมาธิหรือบำบัดพฤติกรรมจากนักกิจกรรมบำบัดจะช่วยได้มากค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำมากๆเลยนะคะคุณหมอสวัสดีค่ะ